ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลสพม.บุรีรัมย์ลีกครับ U16 นะครับระหว่างโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมนะครับสวมชุดสีน้ำเงิน เหลืองนะครับพบกับโรงเรียนนางรองพิทยาคมนะครับชุดสีส้มนะครับ ก็สำหรับนางรองพิทยาคมนี่ก็ โอ้ขออภัยครับนางรองนะครับไม่มีพิษนะครับ ครับตอนนี้หนองกี่พิทยาคมซองไกลนะครับแม่ทักทายลูกนี้ สารประตูของนางรอง จังหวะโดนสกัดไม่ได้ นางรองดูตัวเล็กมาอีกแล้วครับนี่ตัวเล็กเตะข้องครับมาเริ่มโดนเสียเหลี่ยมมาแล้วครับหมายเลข22ได้บอลลูกนี้ไปจ่ายบอลทางด้านซ้ายหมายเลข5กระชากไปถึงเส้นหลังลูกนี้ กรรมการว่ายังไงครับลูกนี้นางรองแย่งไปได้เอาไปเข้าทางน้องกีน้องกีจ่ายบอลมาทางด้านขวาลูกนี้หมายเลข17ส่งไปทางด้านขวาลูกนี้เพื่อนมายังไงกระชากลากไปแล้วครับลูกนี้แต่บอลหนึ่งจังหวะลูกนี้โอ้โหไปถึงเส้นหลังมือตามมาครับลูกนี้มองมาเห็นเพื่อนโยนยาวขึ้นมาทันทีแถว2มีไหมโมไปหนึ่งจังหวะโอ้โห จังหวะนี้นี่สวยงามครับเป็นจังหวะการทำประตูของนางรองนี่ไปถึงเส้นหลังแล้วตัดเข้ามาที่หน้าประตูครับนี่ เอานางรองสวยกันมาลูกเดียว super sub ของนางรองหมายเลขนะครับนี่โก โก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  มองไม่ทันเลยนะครับเมื่อกี้นี่สวนกลับมานางรองยิงออกไปแล้ว1-0หันหลังมาลูกหมายเลขอะไรครับใครยิงยกมือขึ้นแล้ว หมายเลข30นะครับนางรองครับแม่ ลุ้นลำดาวซันโวอีกหนึ่งคนนะครับนี่ จังหวะนิดเดียวเองครับนี่ผู้บรรยายยังมองไม่ทันเลยครับนี่ น้องกีตั้งบอล ผู้สับตูโยนมาที่กลางสนาม ลูกนี้โอ้โหเอามาเข้าทางโรงเรียนนางรองอีกแล้วครับหมายเลข15ล็อกหนึ่งจังหวะ มองหากรรมการเลยนะครับนี่นอนทีไรนี่ ตัดบอลมาที่กลางสนามครับตอนนี้นางรองยังเป็นฝ่ายบุกอยู่หมายเลข28ส่องไกลเลยลูกนี้เข้าทางของผู้รักษาประตูจ่ายบอลมาทางด้านซ้ายครับน้องกีหมายเลข22ได้บอลลูกนี้ว่ายังไง ของบอลเหนียวแน่นนะครับนี่จ่ายบอลขึ้นหลังมาให้เพื่อนหมายเลข18ถ่ายบอลเอาไปทางด้านซ้าย เอาน้องกีแย่งมาได้ขึ้นแล้วครับลูกนี้สวนกลับคืนลูกนี้ว่ายังไง แทงบอลมาทางด้านกลางครับมองหาเพื่อนแล้วจ่ายมาทางด้านซ้ายลูกนี้แม่มันสั้นไปนะครับนี่มันลึกไปนะครับนี่โดนผู้เล่นของทางด้านนางรองสกัดมาได้หมายเลข15ตอนนี้บอลอยู่ที่นางรองครับนางรองยังแย่งกับน้องกีอยู่นางรองได้บอลลูกนี้แต่ไปให้เพื่อนลูกนี้แม่ยืนรอแล้วนะครับนี่ กัปตันทีมครับหมายเลข22นี่ ปัณภูมินะฮะของน้องกีนะครับ บอลพลาดครับลูกนี้ เอาแย่งบอลขึ้นมาได้ครับลูกนี้มายังไงครับน้องกีต่อบอลสั้นลูกนี้แทงทะลุไปทางด้านขวาครับแหมเร็วมากเลยครับนี่ลูกนี้จิกล็อกหนึ่งจังหวะเอาแล้วครับไม่มีผู้รักษาประตูยิงลูกนี้ โก
Here we go.
ผู้เล่นของทางด้านน้องกีครับหมายเลข7ครับแม่ คืออะไรอ่ะ หมายเลข7ทำไมไม่มีหมายเลข
กลพัฒน์
สุกลพัฒน์กระแสครับหมายเลข7นะครับหญิงตีเสมอให้กับทางด้านหนองกี่วิทยาคมนะครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับหมายเลข22ครับกัปตันทีมหนองกี่ลูกนี้ว่ายังไงล็อกหนึ่งจังหวะสองจังหวะยิงลูกนี้แม่
ลูกมันบดนิดนึง
ลูกมันบดนะครับเหมือนแดดเลยนะครับมันบดนะฮะ ด้วยนะฮะ โยนยาวไปลูกนี้ว่ายังไงครับแม่ ทากรกันทากรจ่ายบอลมาเอาครับบอลมาเข้าทางหมายเลข7อีกแล้วครับเจ้ากรมาทางด้านซ้ายมาแล้วครับกนวัฒน์หมายเลข22กัปตันทีมปั่นขวาลูกนี้แหม ใครเห็นก็ว่าเข้า วิทยาคมลูกนี้ได้บอลโจนยามาแล้วครับปัญญานนท์ลงหมายเลข22เอาบอลลงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าเลยครับแม่
อะไรครับเนี่ย
ใครเห็นก็ว่าเข้านะครับ พอเข้าก็ว่าเห็นนะครับ
เมื่อกี้สกอร์บอร์ดเตรียมกดแล้วนะ
กดไม่ทันนะบอลข้ามคานไปนะครับดูจากภาพช้าแล้วนี่แกบรรจง ย่อยๆเลยนะครับ ลูกนี้สนามนี้เป็นเจ้าภาพไปมิเตอร์ครับอีกนะครับนี่สนามไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะครับนี่โอ้ยิงลูกนี้แม่ สวยเลยครับนี่สอง นางลองโยนเข้ามาที่หน้าประตูที่เสาสองครับลูกนี้กดสูตรไม่ทันนะลูกซ้อมฮะ บอลมาเข้าทางนางรองนางรองได้บอลยิงแล้วลูกนี้ยิงมาด้วยซ้ายนะติดบล็อกนะครับนี่ โดนสกัดได้โดยหนองกี่วิทยาคม หนองกี่จ่ายบอลมาทางด้านขวาหนองกี่ไว้น้องกีมองหาเพื่อนลูกนี้หลบหนึ่งไปแล้ว นี่แหละครับนี่ถ้าฟาวต้องมองหากรรมการนะอย่ามองหาเรื่องนะมองนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับมองกรรมการนะครับกรรมการเห็นนะครับนี่ทุกจังหวะครับ โดนหมายเลข15ลูกนี้หลบหนึ่งว่าคล่องมากนะครับนี่ แล้วนางรองยังได้บอลอยู่หมายเลข10มองแทงลูกนี้ว่ายังไง หมายเลข30ส่งลูกประตูไกลอีกแล้วโกล ผู้เล่นหมายเลข30โรงเรียนนางรองยิงนำไปแล้วครับ2-1นายพานุมาตรวิเชียรนี่ออกนำดาวซันโวเลยนะครับนี่ถ้า ในจังหวะเลี้ยวไทม์นะครับนี่ จะต้องขอสัมภาษณ์หลังเกมแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวให้สาวๆไปสัมภาษณ์นะครับน้องไมค์กับน้องเฟิร์น โยนยาวไปที่หน้าประตูลูกนี้ผู้รักษาประตูเอาลูกนี้ครับรับพลาดครับโอ้โหมงจอจอครับนี่ใครเข้าก็ว่าเห็นครับเอ้ยใครเห็นก็ว่าเข้าครับลูกนี้มงออกข้างไปครับนี่จังหวะสำคัญเลยครับนี่ น่าเสียดายครับลูกนี้ดูจากภาพช้าแล้วนี่ น่าจะได้ประตูครับนี่โยนสวยด้วยนะครับน้องกีมองหามองขวาจ่ายบอลมาทางนางรองนางรองจ่ายบอลมาทางด้านขวาหมายเลข10หมายเลข10ตัดไปทางด้านซ้ายลูกนี้ มาให้หมายเลข30ยิงไกลเลยครับแม่ นี่เครื่องจักรสังหารของทางด้านนางรองครับนี่ขอแค่บอลเข้าเท้าครับยิงอย่างเดียวครับนี่ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทางด้านนางรองออกนำไปก่อน2-1 ภาคอยู่นะครับ ขอเชิญท่านผู้ประสงค์และมาคาราพิเศษนะครับวันนี้มีที่นี่อยู่4คู่นะครับที่สนามราชบพิตร3คู่นะครับเป็นบอลเริ่มของน้องกียกขึ้นมาได้โคกันลูกนี้แม่เบาครับ ผู้รักษาประตูของนางรองออกบอลขึ้นมาถึงกองหน้ามาแล้วครับแม่น้องกีที่เก็บก่อนนำธนบุรีนะครับโอ้ไปเก่งเก่งจริงๆครับถ้าว่าสกอร์ตอนนี้นี่ไพศาลยิงเยอะสุดเลยนะนี่ ครับยกมาลูกนี้นางรองแม่ บอลตกนี่ ออกบอลเร็วได้ครับลูกแรกของนางรองได้ประตูจากการออกบอลเร็วของผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ไป กองหน้าเบียดเข้าไปแล้วก็ยิงได้นะครับ สัปดาห์ที่4ถึงจะได้เตะนะครับถ้าจะเต็มเนี่ยวันอาทิตย์นะครับ เอาละครับโมงก่อนครับนางรองนางรองนางรองคอสเข้ามาลูกนี้ได้ลุ้นยิงลูกนี้เป็นประตูครับโอ้ นางรองออกนำเป็นประตูที่3ครับ3-1ผู้ทำประตูหมายเลขไหนลูก ไหนหมายเลขไหนหันหลังมา หมายเลข28โอ้โห พิชพิบูลเดชวารีโอ้โห โอ้คนคอสสวยต้องชมตั้งแต่คนที่พาบอลไปถึงเส้นหลังแล้วคอสขึ้นมานะครับเนี่ย พิษนี่พัฒนพงศ์นี่ยิงนี่มีแต่ยิงไส้แตกนะครับแต่ลูกน้องนี่เล่นลูกโป่งอย่างเดียวเลยพลิกได้ครับนางรองโอ้ครับแต่การครอบครัวดีแล้วแต่ขึ้นมา เอาได้เปรียบครับจังหวะนี้ถ้าผู้ตัดสินผายมือคือได้เปรียบยกมาได้โชว์ครับดูดิ ได้ประตูครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โห คอสสวยโมงเก่งคอโมงให้ตรงกรอบอย่างเดียวครับนี่ได้อีกแล้ว1ประตูครับไหนใครทำประตูหันหลังมาหมายเลข17กันนทรโอ้ แม่บอลไปชนหน้าต่างชนในเลยครับเนี่ย อย่าด้านหน้าเลยลูก เดินไปได้เลย ส่วนของผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสื้อผ้านักกีฬานะครับคือสำเพ็งสปอร์ต นะครับ แล้วก็ข้อตกลงที่เราทำร่วมกันกับทุกทีมก็คือต้องใส่เสื้อที่สำเพ็งสปอร์ตให้การสนับสนุนนะครับ นี่มูลค่าการสนับสนุน35ชุดนะครับ เสื้อทั้งกางเกงทั้งรองเท้าเนี่ยให้สนับสนุนโอ้เกี่ยวไม่ติดครับนางรองได้อีกไหมครับตรงนี้ยาวยังได้อยู่นางรองแต่เข้าขวายิงลูกนี้เข้าโค้งเลย ตรงตัวผู้ประตูครับของประตู ไม่ยอมนะครับผมบริหารโรงเรียนศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ไปแข่งขันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนี่ย ฟาวครับ คาดโทษครับหมายเลข16เป็นคาดโทษ เราเรียกว่าการคาดโทษนะครับคือการ ได้รับใบเหลืองนะครับ แล้วก็ชื่นชมครับนี่ครับเพื่อนรู้สึกว่าจะเป็นตะคริวก็ช่วยกันนะครับ เราจะทำ AD card ให้นะครับยกเลยครับลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับโอ้ย super save ครับ ผู้รักษาประตูทุบออกไปครับเนี่ย ได้รับครับคนกระชอก นี่คือมาตรฐานครับ จุดบกพร่องจุดไหนที่ควรจะปรับปรุงนะครับก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับ AD card ในกรอบ ไปว่าอายุยังไม่ถึง15 ปีหรอก มา รองเกี่ยวได้รองออกมาสวนครับ ลูกนี้เปลี่ยนบอลเข้ามาเกี่ยวโอ้โห แม่ลูกนี้ โอ้โหนี่ครับกระโดดเตะกลางอากาศนะครับนี่ลอยตัวเตะนะครับนี่ เท้าหนักกับพื้นนะโอ้โหยิงยากครับลูกนี้นี่แต่ ไม่เข้ากรอบนะครับ 15 นาทีนะครับ เราไม่มี scoreboard แต่ไม่มีป้ายเอ้าลูกนี้ตามน้ำครับนี่ยิงเขาเรียกภาษาฟุตบอลเรียกยิงตามน้ำครับ เกือบไปครับ ผู้รักษาประตูยังคงถูกตำแหน่งครับเป็น corner ครับ ยอดครับตัวใหญ่สกัดได้ไปแล้วครับแทงทะลุหลังครับลูกนี้ได้ลุ้นครับน้องกีวิทยาคมน้องกีไม่ทันครับไม่ทันได้ยิงครับนะ เป็น บอลตัดได้ครับตรงกลางสนามเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับพยายามพูด ความเร็วครับแทงลูกนี้แทงให้ เพื่อนวิ่งครับ ต้องเข้าใจกันอ้าวไปบังไม่อยู่ครับลูกนี้แม่ประตูยังดีครับอ้าวยังเข้าทางนางรองนางรองยกเข้าไปลูกนี้ ไม่ทนทานครับโอ้ยยังได้อีกครับนางรองคือหลังมายังวางเท้ายิงไม่ได้ครับน้องกีสกัดเร็วนางรองจับยาวไปครับน้องกีเชิญครับ โรงเรียนสตึกกับโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมนะครับ ช้างป่าพนาลัยสตึกนะครับเจอกับท่าหลวงบ้านบัว ครับฉายาให้กับบอลไปก่อนในอาจารย์แป้นฉายาของเขา เขาบอกโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมสมัยผมอยู่เขาบอกเป็นโรงเรียนญาติบ้านบัวที่มี ออกไปที่อ้าวจับยาวครับเอาละครับเป็นโอกาสแม่ยังเอาตัวรอดได้ครับนะ เปิดมาไม่แม่นครับยิงไกลเลยครับลูกนี้ได้ลุ้นครับนั่นแม่ประตูยังไม่หลงครับ ได้รับการกดไลค์กดแชร์เยอะเลยครับ ยิงเกินครึ่งสนามเข้าไปนะครับเอาละครับนางรองต่อบอลขึ้นมายกลูกนี้ได้โอ้ยลูกนี้ยังไงครับได้ประตูครับโอ้ครับกระดกบอลเข้าไปครับ ดูเพื่อนด้วยครับแม่บอลจังหวะนี้ประตูออกมาไม่เจอบอลนะครับแต่ว่าก็เป็นจังหวะแฟร์เพลย์นะครับ ก็คือ ยิงสวนเข้าไปนะครับ เอาไว้ลูกท้ายเกมแล้วมา ให้กำลังใจทั้งสองทีมนะครับ หมดเวลาครับนะ เดี๋ยวให้นักกีฬาสองทีมนะครับนะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านบุญชัยโชยรำนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์